งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้เจอกับฝรั่งฝั่งโขงอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้เจอกันอยู่ในครัวจ้า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำอ่อมหอยไอหวานจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ่อมหอยหวานหรือแกงหอยหวานนะจ้าบ้านเฮาก็จะเป็นแกงหอยขมเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่อยู่ฝรั่งบ่มีหอยขมเนาะจ้าเนาะฝรั่งฝั่งโขงก็เลยมาดัดแปลงเป็นอ่อมหอยหวานจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาไปดูเลยว่าฝรั่งฝั่งโขงจะทำยังไง มันจะออกมาแซ่บบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นสูตรของฝรั่งฝั่งโขงเองจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่าฝรั่งฝั่งโขงอยากกินแกงหอยขมจ้ามันไม่มีหอยขมฝรั่งฝั่งโขงกันเลยดัดแปลงมาเป็นเอาหอยหวานมาทำแทนจ้าว่ามันจะอร่อยแค่ไหนไอ้ข้างหลังนี่กะจะต้มน้ำไอ้ยานางไว้แล้วจ้ะไปไปเบิ่งกับฝรั่งฝั่งโขงกันเลยจ้าว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงต้มน้ำยานางไว้แล้วเรียบร้อยจ้าหม้อเดือดแล้วจ้าฝรั่งฝั่งโขงจะแกงใส่ใบย่านางนะจ้านี่จ้าหอยหวานของเฮาที่เราเตรียมไว้ต้อยก้นอย่างดีเรียบร้อยเอาหน่วยนี่หลงตินี่จ้ะต้อยก้นคือหอยขมเฮาไว้เบิดเรียบร้อยละจ้าแต่เป็นหอยหวานนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้อยก้นก็คือซับก้นเพิ่นออกละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นข้าวเบื่อจ้าข้าวเบื่อจะตำใส่ตะไคร้ตำใส่ไอ้พริกไว้แล้วจ้าไอ้ข้าวเหนียวแช่ไว้นะจ้าแล้วก็จะมีใบชะพูหรือว่าใบผักอีเลิศนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาแกงใส่หอยขาดบ่ได้จ้ะผักอีเลิศนะคะนี่เขาตั้งหม้อเดือดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเราจะทำการเอาหอยของเฮาลงไปเลยจ้ะหอยลงไปเลยฝรั่งฝั่งโขงสิยังบ่ใส่ข้าวเบื่อจ้ามันสิติดหม้อจะปรุงก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงก็จะปรุงด้วยชูรสจะปรุงรสชาติซะก่อนจ้าบ่ซั่นนั่นมันสิข้าวเบื่อติดก้นหม้อจ้าน้ำปลาร้าอู้จืบใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าน้ำปลาร้าของเราลงไปชูรสน้ำปลาร้าจ้ะก็จะปล่อยให้เพิ่นเดือดเดือดสักพักหนึ่ง ขาดไม่ได้ก็คือ รสดีลงไปจ้าหน่อยนึง ปลาร้ารสดีลงไป ของแซ่บของเราจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ้านเราก็จะพากันแกงแต่หอยขมเนาะจ้าเนาะฝรั่งฝั่งโขงก็จะแกงหอยหวานซะเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขนาดเอาไปตำเมนูตำหอยหวานก็ยังแซ่บคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเมนูแกงมันจะไม่แซ่บเหรอคะ สูตรดัดแปลงของฝรั่งฝั่งโขงเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ต่อไปฝรั่งฝั่งโขงก็จะเอาข้าวเบือลงไปจ้ะข้าวเบือที่เฮาตำไว้ลงไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ความนัวก็จะอยู่ข้าวเบือนี่แหละจ้ะ คนไว้บ่ให้อันข้าวติดหม้อจ้ะ หอมมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหอม อยากให้แซ่บให้นัวต้องแกงใส่น้ำใบย่านางด้วยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้องใส่ใบย่านางด้วย หอมคักเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ ปล่อยทิ้งไว้ให้หม้อเดือดก่อนจ้ะ ให้หม้อเดือดให้หอยเราสุกจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงก็จะค้นอยู่เรื่อยจ้ะเพราะว่า ใส่ข้าวเบือแล้วย่านมันติดหม้อจ้ะย่านเพิ่นติดก้นหม้อเนาะจ้ะเนาะ การที่เฮาอั่นต่อยก้นหอยนี่บ่ยากจ้ะ บ่แข็งพร้อมต่อยง่ายคือจั่งอั่นเห็ดขมบ้านเฮาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ต่อยก้นคือสับก้นหอยออกน่ะจ้ะเพื่อว่าจะเอาไว้จูบเนาะหอยขมเนาะแต่ หอยหวานมันจูบบ่ได้เด้อจ้ะมันต้องใช้ไม้จิ้มแต่ฝรั่งฝั่งโขงต่อยออกเพราะว่า น้ำนัวเพิ่นจะเข้าไปในตัวหอยได้ทั่วถึงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันจะได้แซ่บนัวจ้ะ ต้มจนหอยสุกแล้วข้าวเบือสุกพู้นล่ะจ้ะต้มไปเรื่อยๆ หอมมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ชิมดูได้นะจ๊ะฝรั่งฝั่งโขงชิมก่อนเด้อจ้ะ อืม อืม พ่อแม่พี่น้องจ๋า รับรองแซ่บจุใจอีหลีแซ่บแซ่บ แซ่บมากจ้ะ นัวคักเลย เติมปลาร้าไปหน่อยนึงจ้ะแต่ว่าความนัวแซ่บได้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บมากสุดยอดเลยฝรั่งฝั่งโขงก็จะทำการเอาผักลงเลยจ้ะผักอีเลิศหรือว่าใบชะพูของเราลงไปเลยจ้ะนี่จะยิ่งน่ากินไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าใบชะพูของเราก็จะหอมอืมผู้ใดที่อยากแกงหอยขมไปเรียนเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อจ้ะเด้อหัดเฮ็ดเรียนเฮ็ดแบบแกงหอยหวานกะแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าลองไปเรียนเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะทำดูจ้ะจะเอาสูตรฝรั่งฝั่งโขงไปทำดูนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจะติดใจเลยเด้อจ้ะขอบอกติดใจเลยอืมคือหอมคักแท้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาเบิ่งโอ้โหเบิ่งนี่คืออ่อมหอยหวานหรือว่าแกงหอยหวานของฝรั่งฝั่งโขงเองจ้าเบิ่งฝรั่งฝั่งโขงสิตักใส่ถ้วยเสิร์ฟให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสุกเรียบร้อยแล้วจ้าทำการปิดเตาเลยปิดแก๊สเลยจ้านี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าแกงหอยหวานของฝรั่งฝั่งโขงออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าน่ากินมากจ้าซิมแล้วจะอร่อยที่สุดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าแก้ขัดได้อร่อยบ่แพ้หอยขมเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าลองไปทำดูนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าลองเอาสูตรฝรั่งฝั่งโขงไปทำดูแกงหอยไอหวานจ้าหรือว่าอ่อมหอยหวานของเราจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องขาว่าวันๆฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหนเมนูอะไรเก็บผักอะไรเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจ้านี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าแกงหอยหวานของเราอืมนัวแท้นัวว่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋านัวปลาร้านัวไอใบย่านางแล้วผักอันอีเลิศน้ำจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าน่ากินบ่จ้า น่าอร่อยมากจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลองดูนะจ๊ะจะติดใจจ้าไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ๊ายบายขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ